ใช่ครับ
ผู้โบกผู้บัง
ผู้บอก
จะเป็นแต่ว่าอันเนี้ยที่เราปลูกไว้คือแก้เพี้ย
เอาไหม
จะไปเก็บบัว
บัว
หอมไปตาม
ใครไม่เกี่ยวก็อยากไปเก็บบัวก็ตามนี้ไปเลย
อยากไปเก็บ
เอาไปเก็บตามพี่เขาไปเนี่ยตามนี้เอาตะกร้าของพี่หน่อยไป
แล้วมีใครถ่ายรูปให้บ้างคนนี้
มีไหม
คนนี้มี
ถ่ายให้ถ่ายให้ไปแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวส่งให้
โอ้ยถือเที่ยวพ่อถือมันจะมาแต่มึงอ่ะวิ่งมาหาเที่ยว
ก็คือเก็บพริกเก็บผักคือเก็บอะไรคือแล้วก็เราจะไป
ไปที่บาง
เก็บได้เพราะว่าอันนี้เอาไว้
ไปเก็บไปไว้เดี๋ยว
วางไว้
ยังไม่มีอะไรที่จะเอาไปต้มใส่
เดินตามใครอารมณ์ไม่ดี
ย่างไป
ผมไม่อยากอารมณ์ดีตอนช่วงสาย
เดี๋ยวพี่หน่อยเกี่ยวอันนี้ก่อน
กินกับต้มฟักต้มอะไร
ใช่ เพราะว่าเราไม่ใช้เคมีถ้าเป็นไร่หมุนเวียน
เอาลองเกี่ยวดูดิ
อันนี้จะเป็น
สักกอหนึ่งยายพี่หน่อยช่วยสอน
มาแค่นี้ก่อน อันนี้คนละกอละใช่แล้วก็เกี่ยวใช่ดึงข้างล่างนะถ้าข้างบนเดี๋ยวดึงมือ
แล้วก็
ยังไม่ถึงกำ
ยังไม่ถึงกำเอากำใหม่
เอากำใหม่อีกกำ
ทีละกอ
ทีละกอค่ะค่ะดึง โอเค แล้วก็เอาเคียวไว้บนไหล่ใช่ข้างขวาก็ได้ข้างซ้ายก็ได้
โชว์กายกรรมค่ะทุกคน
แล้วก็ถ้าเราก็จะอันนี้เอาหงายลงหงายลงเราก็ทำอย่างนี้แล้วก็ดึงโอ้ยดึงตรงนี้ แล้วก็อันนี้ดึงออกดึงทิ้งเลยอันนี้ดึงทิ้งแล้วก็เอาสองต้น
เข้ามาหนู
สองต้น แล้วก็เราก็จะมา มัดไว้อย่างนี้ ก็แค่
นี่นวัตกรรมใหม่นะว่าเขาใส่เสื้อเชิ้ตลงมาเกี่ยว
ใช่ครับ
ผู้โบกผู้บัง
ผู้บอก
จะเป็นแต่ว่าอันเนี้ยที่เราปลูกไว้คือแก้เพี้ย
เอาไหม
ไปเก็บบัว บัวหอมไปตาม
ใครไม่เกี่ยวก็อย่าไปเก็บบัวก็ตามนี้ไปเลย
เอาไปเก็บตามพี่เขาไปเนี่ยตามนี้เอาตะกร้าของพี่หน่อยไป
แล้วมีใครถ่ายรูปไหมว่าอะไรคนนั้น
มีไหม
ถ่ายให้ไปแล้ว เดี๋ยวส่งให้
ถือมันจะมาแทง วิ่งมาหาเคียว
ก็คือเก็บพริกเก็บผักคือเก็บอะไรคือแล้วก็เราจะไป
ไปที่บาง
เก็บได้เพราะว่าอันนี้เอาไว้
ไปเก็บไป
วางไว้
ยังไม่มีอะไรที่จะเอาไปต้มใส่
ย่างไป
ผมไม่อยากอารมณ์ดีตอนช่วงสาย
ต้มเมื่อเช้าเลย
เกี่ยวอันนี้ก่อน ใช่เพราะว่า เราไม่ใช้เคมีถ้าเป็นไร่หมุนเวียน
เอาลองเกี่ยวดูดิ
อันนี้จะเป็น
สักกอหนึ่งยายพี่หน่อยช่วยสอน
มา เป็นไหม
ไม่เป็น
มา
ต้นนี้อาจจะเป็น
มา
ดูดเป็นอย่างเดียวอันนั้นอ่ะ
มา
เนี่ยอาจารย์เขาก็มองเราอย่างนี้
ให้นักศึกษาลองดีกว่า
อาคารก็ได้ไป เนื้อเท่าที่ดูเหรอ
ที่เขาทุบอ่ะ เรียกว่าฟาดข้าวอ่ะ
ใครอยากลองไหม
ไปไหน
ลองไหม
เยอะที่สุดอ่ะเอาไว้ให้มันเหลือน้อยที่สุด
ใช่ค่ะอาจารย์คะเอาจับตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ข้างล่าง
เราฟาดแล้วมันใบมันจะร่วงตามเม็ดมันเยอะ
ค่ะ
ชาวนาที่ไหนเขานั่งยองๆเกี่ยวอะฮะ
คือชาวนาที่เข่าไม่ดีครับ
นับป้านายเหรอ มาค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยป้านายมีย่าเขา
เออเดี๋ยวนี้เปิดเขี้ยวเขี้ยวอีก
ใครลองไหม
ได้อะ ลอง
ลองดูไม่เสียหาย ไหนมาแล้ว
มาหน่อย
อาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตก็ได้ที่ได้ทำ
จับตรงนี้แล้วก็
เกี่ยว ทีละหน่อยก็ได้จับงั้นไม่ได้
ยังไม่ถึง
ไม่ยากนะคุณเกี่ยวแล้ว
เอาไอ้
ถ่ายไหมจิ๋วถ่ายก็ได้
เป็นไหม
ไม่เป็น
มา
ต้นนี้อาจจะเป็น
มา
ดูดเป็นอย่างเดียวอันนั้นอ่ะ
มา
เนี่ยอาจารย์เขาก็มองเราอย่างนี้
ไม่มีจริงๆเราก็ต้องฝืนทำ ในเมื่อ เสร็จแล้วก็ ต้นไม้เขาโตแล้วเขาก็มาประกาศเป็นวนอุทยานห้วยโคดิก พื้นที่ตรงนี้ทับหมดเลยเนี่ย ที่เราอยู่นี่เนี่ย มาตั้งแต่สุด ไปสู่ที่ ไร่ลุงที่ขึ้น จากถนนใหญ่ขึ้นเนินมาหน่อย ที่มีป่าข้าว ตอนนั้นหมดเลย เขาประกาศวนอุทยานเสร็จแล้วก็ ลุงก็ชาวบ้านเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าลุงหรอกแค่ชาวบ้านนะชาวบ้านในชุมชนของเรายังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ช่วงที่เขามารังวัด เราก็ไปถามเจ้าหน้าที่มันรังวัดเพื่ออะไร เขาไม่บอก เขาบอกว่านายเขาสั่ง แค่นั้นแหละ มีอยู่วันหนึ่งที่ไล่ลุงเนี่ย แต่มันไม่ใช่ไล่ลุงไล่ของลุงเกิ้ง วันนั้นลุงเกิ้งเขาไม่ได้มาไล่มาเฉพาะเมียเขา มีเจ้า